ตอนช่วงเข้าหนาวนั้นผมได้ทำคลิปเอาไว้นะครับที่เจอปัญหาทุเรียนใบเหลืองใบร่วงใบจุดนะครับเสร็จแล้วก็บอกวิธีการแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมลองไปติดตามดูในคลิปที่ผมทำเอาไว้นะครับ วันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมมาวิเคราะห์นะครับ ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรและ แนวทางการแก้ไขของเรานั้นแก้ไขตรงจุดตรงปัญหาหรือไม่นะครับอันนี้คือตัวอย่างของต้นทุเรียนที่ผ่านหนาวมาเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเราเจอปัญหาเราก็ต้องค้นหาดูสาเหตุของปัญหานั้นว่ามันเกิดจากอะไร เสร็จแล้วเราก็ลงมือแก้ไขตามสาเหตุนั้นนะครับ ต้นทุเรียนที่เจอช่วงอากาศหนาวแล้วก็ใบเหลืองใบร่วงใบหลุดนั้นก็มักจะเกิดขึ้นในภาคเหนือกับภาคอีสานนะครับสาเหตุของการตายต้นทุเรียนนั้นก็จะมีอยู่2อย่างนะครับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมก็ท่านผู้รู้เขากล่าวไว้อย่างนั้นซึ่งผมจะอธิบาย2ตัวนี้อาจจะกลับไปกลับมานะครับ เมื่อเราวิเคราะห์ถูกแล้วนะครับต้นทุเรียนของเราก็จะมีชีวิตรอดผมสังเกตว่าต้นทุเรียนที่อยู่ในที่ดอนนั้นก็คืออยู่บริเวณเนินนะครับ หรือมีการยกโคกนั้น ปัญหาเกี่ยวกับทุเรียนใบเหลืองใบร่วงใบจุดนะครับในต้นทุเรียนนั้นจะมีน้อยนะครับหรือไม่มีเลยนี่ก็คือต้นตัวอย่างที่อยู่ในที่ดอนส่วนต้น ที่อยู่ในที่ลุ่ม นะครับ เวลา น้ำหลากมานั้นก็อาจจะท่วมขังนะครับ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงหรือดินชื้นดินแฉะ หรือดิน มีการระบายน้ำไม่ดี นะครับ ก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเราเกิดปัญหาได้เช่นเดียวกันเวลาที่เราแก้ปัญหานะครับเราก็จะต้องมีการดูพื้นที่ของเราจริงๆว่าปัญหาของมันนั้นเกิดจากอะไรนะครับปัญหาอันดับที่2ที่พบเจอในสวนก็คือ สวนของผมนั้นนะครับท่านผู้ชมดูนะครับตรงบริเวณโคนต้น เรามีการ บริเวณโคนต้นก็จะมีหญ้าขึ้นอยู่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อเกิดปัญหาสิ่งที่ทำก็คือเราก็จะดึงหญ้าตัดหญ้าให้สั้นและโกยวัสดุที่คลุมออกให้ห่างนะครับเพื่อระบายความชื้นออกไปนั่นเอง พอความชื้นออกไปเหล่านี้มันก็จะทำให้ต้นทุเรียนนั้น ระบายอากาศหรือระบายไอน้ำที่อยู่ขังในดินออกไปได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ สาเหตุของมันจริงๆนั้นนอกจากน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมมันก็ยังมีสาเหตุอีกตัวหนึ่ง ที่ทำให้ต้นทุเรียนของเราใบเหลืองใบร่วง นะครับจนต้นโทรมลักษณะอย่างนี้ก็คือปุ๋ยนั่นเอง ก็คือผมมีการเปลี่ยนแปลงการใช้ปุ๋ยนะครับเพื่อเร่งการเจริญเติบโตอาจจะเร่งไม่ถูกเวลานะครับก็เนื่องจากว่า ต้นทุเรียนนั้นผ่านระยะเวลามา6 เดือนแล้วนะครับเข้าเดือนที่7และก็ลากยากเข้าเดือนที่8ก็เลยเปลี่ยนปริมาณปุ๋ย จาก200 กรัมมาเป็น250 กรัมนะครับถึง300 กรัม ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ ปุ๋ยของเรานี้มีปริมาณมากเกินไปจึงเป็นสาเหตุทำให้ดินเหล่านี้เป็นกรด นะครับพอดินเป็นกรดผสมกับ ความชื้นที่หมักหมม อยู่ในดินนะครับ พื้นเป็นที่ลุ่มนะครับยกดินขึ้นมาแล้วแต่ดินจะทรุดไปนะครับความชื้นที่สะสมในดินก็จะทำให้เชื้อราเหล่านี้ทำงานได้ดีนะครับผสมกับอากาศหนาวเย็นนะครับก็จะทำให้เชื้อราเกิดการระอุและสิ่งที่ผิดพลาดอีกอันหนึ่งที่ผมทำด้วยตนเองนั่นก็คือเพิ่มเวลาการให้น้ำเนื่องจากว่ากลัวว่าต้นทุเรียนจะตายนะครับเพราะฉะนั้นความเกี่ยวพันของปุ๋ยเคมีปริมาณน้ำในอากาศน้ำในดินก็จะเกี่ยวข้องกันนะครับแต่จุดไคลแม็กซ์ของมันอยู่ที่ เวลาที่ เราใส่ปุ๋ยเคมีสะสมมากเกินไปมันก็จะทำให้ดินเป็นกรดพอดินเป็นกรดก็จะทำให้เกิด เงื่อนไขขึ้นมาทันทีดินเป็นกรดก็คือดินที่มี pH นะครับต่ำกว่า 5.5 นะครับก็จะเป็นเงื่อนไขทำให้เกิดเชื้อราเข้ามาแทรกแซงนะครับ ใบที่เกิดนั้นนะครับมักจะเกิดขึ้นกับใบที่ เป็นใบเพสลาด นะครับหรือใบอ่อนที่กำลังโผล่ขึ้นมาและกำลังจะกางออกมานะครับส่วนใบแก่นั้นจะไม่เกิด ลักษณะอย่างนี้นะครับ เราจะเห็นว่าใบเขียวๆนี้จะไม่เกิดแต่มักจะเกิดกับใบที่มันกำลังเพสลาดหรือออกมาเพิ่งจะเขียวจะเป็นจุดลักษณะนี้นะครับ นี่แหละก็คือเมื่อรู้เมื่อเห็นปุ๊บ นะครับเราจะต้องรีบทำทันทีนะนั่นก็คือรีบใส่ไตรโคเดอร์มา นะครับเพื่อกำจัดเชื้อราที่มันเป็นโรคร้าย นะครับ เราก็จะใช้ไตรโคเดอร์มาผสมน้ำนะครับ ลดลงไปหรือจะใช้ไตรโคเดอร์มาชนิดแห้งโรยรอบต้นก็ได้นะครับ โรยทุกๆ3วันทุกๆ5วันแล้วก็รดน้ำตามเวลาโรยเราจะต้องโรยในช่วงเวลาเย็นนะครับแล้วก็รดน้ำตามเพื่อให้เชื้อทำงานแล้วหาวัสดุอะไรมาคลุมให้เรียบร้อยอีกอันหนึ่งที่ท่านผู้ชมจะเห็นก็คือใบมันจะห่อนะครับใบมันจะไม่กลางนะครับท่านผู้ชมถ้าใบกลางจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับใบที่เป็นโรคเหล่านี้นะครับหรือยังไม่แข็งแรงพวกนี้นะครับมันจะห่อ นะครับมันจะห่อลักษณะนี้ทำให้การสังเคราะห์แสงในการคายน้ำนั้นไม่มีประสิทธิภาพ นะครับจึงทำให้ต้นทุเรียนของเรานั้นเกิดการขาดอาหารเพราะฉะนั้นวิธีการป้องกันที่เร็วที่สุดก็คือเมื่อเข้าเดือนมกราคมหรือเดือนธันวาคมท่านผู้ชมจะต้องรีบ จัดการเอาวัสดุคลุมออก เกลี่ยให้โล่ง นะครับแล้วโรยไตรโคเดอร์มา ช่วงเย็นทุกๆ3วันหรือทุก5วัน นะครับ เสร็จแล้วอันที่2อันที่3ก็คือคุมความชื้นให้อยู่นั่นก็คือให้น้ำนะครับ ในช่วงเวลา ที่ท่านผู้ชมเคยให้อาจจะให้ทุกๆวันก็มาเป็น วันที่1แล้วหยุดไปวันที่2หยุดวันที่3ให้วันที่4นะครับเพื่อให้ดินแห้ง นะครับก็คือให้น้ำ1วัน หยุด2วันหรือ3วันแล้วก็ให้น้ำ นะครับ ช่วงนี้ก็จะทำให้การทำงานของไตรโคเดอร์มานั้นดีขึ้นเมื่อเราฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วเราก็จะรีบฟื้นฟูรากนะครับเพื่อจะเร่งให้มันฟื้นฟูใบซึ่งมันก็ไม่ได้ง่ายเลยนะครับเพื่อจะต้องใช้เวลาถึง45วันถึง60วัน นะครับ สิ่งที่เรา จะรู้ว่าต้นทุเรียนของเรารอดหรือไม่รอดหลังจากหนาวแล้วท่านผู้ชมดูนะครับ ตรงปลายกิ่งก็จะมีลักษณะนี้คล้ายกับ ยอดปลีกล้วยนะครับยอดปลีก็จะออกมาลักษณะครับยอดปลีจะออกมาลักษณะนี้นะครับอันนี้ก็คือผ่าน นะครับก็คือ ผ่านนะครับเสร็จแล้วพอดูเรายอด ปลายกิ่งเรียบร้อยแล้วแตกออกมาลักษณะนี้ก็คือ การ แก้ไขปัญหาของเรานั้นสำเร็จลุล่วงด้วยดีทุกประการและสิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งนะครับก็คือตรงบริเวณซอกใบของเราเห็นไหมครับ ตรงบริเวณซอกใบของเรานี้ก็จะมียอดอ่อนแทงออกมาลักษณะนี้คือการ ป้องกันและรักษาของเรานั้นสำเร็จลุล่วงได้ดีทุกประการตัวสุดท้ายที่ชี้วัดของเราก็คือยอดของเราจะต้องไม่แห้งไม่เหี่ยว นะครับยังอวบยังอ้วนพร้อมที่จะเดินพร้อมที่จะขยายต่อไป นะครับอันนี้พบนะเมื่อพบปัญหารีบแก้ไขทันที นะผมก็มีการใช้ ปูนขาวนะครับ โรยฆ่าเชื้อก่อน โรยฆ่าเชื้อก่อน หลังจากนั้น สัก 2-3 วันก็ใส่ ไตรโคเดอร์มานะครับการใส่ปูนขาวนั้นเป็นภูมิปัญญาของคนไทยโบราณนานมาแล้วเพื่อใช้กำจัดเชื้อโรคนะครับ เพื่อริดรอนให้เชื้อโรคอ่อนกำลังลงหลังจากนั้นแล้วเราก็ใส่ไตรโคเดอร์มาสลับลงไปนะครับใส่ปูนขาวเพียงครั้งเดียวนะครับฆ่าเชื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่ ไตรโคเดอร์มาเป็นปัญหาจะเกิดจากใช้ปุ๋ยเคมีนั้น ลดล่วงไปแล้วผมอธิบายไปแล้วอีกอันหนึ่งที่ความชื้นที่สะสมในดิน นะครับ ผมก็ได้ทำการ แก้ไขดังนี้ก็คือ ขุด คลองไส้ไก่นะครับคลองเล็กๆเพื่อระบายน้ำออกให้เร็วที่สุด นะครับผมก็ทำตอนช่วงแล้งนี่แหละครับ และที่สองก็คือโคนไหนบริเวณต่ำ นะครับ ต้นทุเรียนบริเวณไหนโคนต่ำ ผมก็ยกโคนให้สูงขึ้นแต่ยกทีละน้อยนะครับ นะอันที่สามที่ทำไปก็คือนอกจากยกแล้วผมก็ยังขยายออกมานะครับเพื่อที่จะให้รากแผ่กว้างออกไป นะครับซึ่งเราก็จะกล่าวต่อไปว่าทำอย่างไร นะครับอย่างอีกประการหนึ่งก็คือเรามีการฆ่าเชื้อกำจัดความชื้นไปแล้วเรียบร้อยนะครับในขั้นตอนที่2ที่ผมได้ทำก็คือ การฟื้นฟูรากฟื้นฟูใบ นะครับ ก็จะทำดังต่อไปนี้ นะโดยการ ใส่น้ำ ในถัง200 ลิตร ผมใช้อะไรในการฟื้นฟูราก ฟื้นฟูยอดเรียกยอดขึ้นมา นั่นก็คือผมก็จะใส่ ดังต่อไปนี้ ก็คือ แคลเซียมไนเตรตหรือ1500 200 กรัม เพื่อเรียกราก เรียกยอด อันที่สองคือใส่15 15 15เพื่อเร่ง ใบเพสลาดให้กลายเป็นใบแก่สูตรเสมอนี้ใส่200 กรัม ยูเรีย100 กรัม นะครับเพื่อเร่งรากเร่งยอด นะครับให้มันแตกยอดใหม่ นะครับเพิ่มยูเรียเข้ามา อันดับต่อไป ก็จะใส่ สารที่กระตุ้นราก ฟื้นฟูราก รากที่ตายแล้วเสียหายให้กลับมาทำงานใหม่แตกรากใหม่ก็คือฮิวมิก กับอะมิโนสาหร่าย นะครับตัวสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ นะครับ เพื่อไม่ให้ยอดหดยอดสั้นยอดเหี่ยวยอดตายเราก็จะใส่ จิบโบราริน นะครับ ใส่จิบโบรารินและอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งผมก็ได้สอนท่านผู้ชมทำไปแล้วนั่นก็คือ สาร ไคโตซาน นะครับช่วยในการฆ่าเชื้อโรคเช่นเดียวกันและก็ทำให้แตกกิ่งแตกก้านนะครับช่วยให้พืชขยายตัวเร็วนะครับเซลล์เกิดการขยายตัวแบ่งตัวได้เร็วขึ้น นะครับอันนี้คือการฟื้นฟู นะครับ ผมทำแล้วใบก็หายร่วง นะครับผมทำแล้วใบที่ร่วงป่วยก็ร่วงไปตามปกติแต่ใบที่ ป่วยน้อยนะครับก็ยังสามารถที่จะ ทำหน้าที่ ปรุงอาหารสังเคราะห์แสงของมันต่อไปนะครับ และน้ำเราก็ประคองเอาไว้นะครับ เพียงแต่ว่าเรา รดน้ำ ให้เวลาสั้นลง นะครับหลังจากนั้นแล้ว การให้ส่วนการให้น้ำนั้นเราก็จะให้น้ำคือให้เวลาสั้นลง แต่ให้เกือบทุกวัน เพื่อรักษารากของเขานั่นเอง นะครับ นะเพราะฉะนั้น หลังจากที่เราฟื้นฟูเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเห็นต้นเห็นกิ่งเห็นใบ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะใช้เวลาอย่างต่ำก็คือ 1 เดือน 45 วัน 60 วัน นะครับ